ชอบจังเลยมันไม่ร้อนอ่ะ อากาศแบบโอเคอ่ะ ไม่อบอ้าว
อืม ใช่ เย็นๆกินก๋วยเตี๋ยวกำลัง ไม่มีความรู้สึกร้อนเลย
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะยังสบายสบาย
ตัวนี้ก็กันน้ำป่ะ
กันน้ำครับกันสั่นด้วย โกโปร
นี้ก็กันเหมือนกันนะ
ตัว
กันน้ำออก
เอ้ยจริงๆกันน้ำจริง
อ๋อลงดำน้ำได้นะ
ครับ
ดำน้ำได้อยู่
จอมันเล็กเกินมันดูไม่นานขนาดดีวะ
มอนิเตอร์ก็ขนาดนี้แหละ
ด้วย
ใหญ่ๆก็เกะกะ
บอกแล้วว่าบัญชีจะทะลุ มีที่ทำก่อน อ๋อตรงนี้สวยนะ เขาชอบชมวิวเนาะ
เป้เขาบอกขอได้อย่างเดียว ก็ของานอ่ะคำว่างานอ่ะ
เอามองหน่อยจะขออะไรเลยมองกล้องไว้จะได้จำได้
ของานคำว่างานอ่ะคุมทั้งหมด
แล้วจะมาลำเองเหรอ
นี่
อ๋อพี่เป้
พูดถึงเรากำลังนึกถึงนี่
แล้วเขาบอกว่า เขามีนางรำ3 คนกิ๊กหนึ่งพี่จูนหนึ่งพี่เป้หนึ่งพี่จูนส่งไปให้พี่เป้เลยนึกว่ากูต้องมารับเองกูยังไม่ได้รับเลย
แล้วเราขึ้นมาบนนี้ต่อเหรอ
ใช่
แล้วเราไปพักตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวมีบ้านแต่ว่าเดี๋ยว อยากไปคลองสามวันเดี๋ยวไปเลยไหมต่อก็ไปได้เลย แม่ไม่ไหวแม่นอน
ขึ้นมาไป
ไปหินสามวาน่าจะค่ำค่ะ4 โมงเขาน่าจะปิดแล้ว
อืม
มัน4 โมง
ค่ะ4 โมงเขาน่าจะปิดหินสามวา
อ๋อเหรอ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไปไหว้ศาล
ไปไหว้ศาลปู่อือลือดีกว่า
ใช่ใช่ โม
มาขึ้นไปจุ รอบเดียว
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อได้เรือลำนึง
เอารองเท้าไว้นี่เหรอคะ
ถอดในเรือเหรอ
ตอนเราลงน้ำ
ถอดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะถอดบนเรือ
รองเท้าบูทมีกี่อันคะ
ตอนเราลงน้ำเราเดินเท้าเปล่า
ครับผม
มันไม่มีขี้เลนอย่าง
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องนึกมีก็ช่าง
ล้างเอา
ครับน้ำสะอาด
เอานี่เหรอ
เอาไว้นี่ดีกว่า
ถอดไว้นี่ผม
ขึ้นเรือเลยครับ
เพราะว่าไม่มีใครขึ้นเรือด้านนู้นเลยครับถอด ใครจะขึ้นด้านนี้ก็มานะครับ ขึ้นไหมครับ
ถอดทิ้งกันไว้ตรงนี้เลยนะเปลี่ยนกับถอดทิ้งไว้นี่ใช่เขาถอดทิ้งไว้นี่
ก็
ถอดในเรือก็ได้
ป้าถอดไหม
เอาเหรอถอดไว้นี่แล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอก
ไปเหยียบขี้เลนขี้เลนมันฝัง
ขึ้นไปก่อน ระวัง
พี่แม็กบอกกับลำนั้นแล้ว พี่แม็กบอกเหมาะกับคันนั้นแล้วกับนาเล็กอ่ะ
อ่ะแล้วแม่อยู่ใครอ่ะ
แม่อยู่คนเดียวได้เขาไม่ลงเขาไม่ไหว
นั่งเลยครับ นั่ง
หน้าหันหน้าทางไหนคะ
ทางไหนก็ได้
ไปทาง หัวเรือนะครับ
หมวกไม่ช่วยอะไรเลย
ไปคุณเลย
ไหนพ่อ
นี่ไงเธอบังนี้
อุ้ยแม่มึงอีก
ยังครับ
มึงเอ็นมาทางนี้ทางเดียวเลยเหรอวะก็กูหนักกูเลยเอียง
เนี่ยพี่ตูนมานั่งนี่
ไม่ balance ไม่ balance
เออนั่งนี่นั่นแหละ
งั้น เราต้องเปลี่ยน
โอ้โหร้อนจะรัก
ลืมถอดเด้อ
อีกแค่นั่งกลางว่าอะไรรู้เปล่า
ลงไปเลย
รู้เปล่า
ทำไม
กูจะถ่วงข้างดึงแล้วมันหนัก
แต่แม่งเอียงมาข้างหนูนี่นะ
โอ๊ตกลางเลยโอ๊ตกลางเลย
เออ
อ้าว
ไม่ใช่พี่โอ๊ตมัน
นู้นหน่อยเออพอละ
ไม่หมายถึงมันอะต้องมานั่งกลาง
อุ้ยสงสารนางรำว่ะร้อนด้วย
ใช่เดี๋ยว
หน้ามันแซ่บ
เขารอเรานานแล้ว
นี่คือเราจัดชุดบวงสรวง
จะส่งให้เลยก็บอกแล้วงานนี้เราต้องฟัง
เล่นไหว
พี่เป้ต้องไปมุมเดียวกัน
ว้าว
แสง
ไปที่ไก่ที่ไก่สวยไปเลย
เพราะตอนนี้แสงไม่ได้แป๊บนึงตัวเรือลงไปแป๊บนึงแต่แสงไม่ได้เดี๋ยวเดียว
ป้าเปล่า สะพายเลย
มันย้อนแสงแต่สวย
ไม่ได้ทำไงทำไง
ขายาวขาสั้นดูสูงเลย อันนี้ปู่ ลือราชาเหรอ ใช่ไหม ศาลเจ้าปู่ลือ
มองไม่เห็นหน้าเลยคนมันต้องอย่างนี้อ่ะ
เบอร์ที่เรียกว่าอะไร
ของ